สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุคนคือเก่าเด้อวันนี้มาโพอยู่ซ่องของหมอเตียงทองเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย มากับสาวทองสิถามอ้ายเพิ่นว่าเพิ่นสิไปใส่เนาะสาวทอง
ถามว่าอ้ายเพิ่นไปไสเนาะ
โดยเฮากะสิอาศัยติดรถไปเหมือนกัน โดยสบายดีอ้าย
ไปไส
ได้สิไปใส่เนาะ
มาลิ้นสนาม
นี่สวนน้ำนี่บ่
อ๋อมันเล่นนี่บ่
แม่
โดย
นึกว่าสิไปทางไกลนึกว่านะ
<laughs> คิดว่าสิไปทางไกลก็เห็นย่างมาหาหน้าโดย
นึกว่าไปทางไกลเลยนึกว่า
เดี๋ยวสิติดรถไปน้ำหาหน้าเลยเลยครับ
นึกว่าย่านแบบว่าสิไปไกลๆอย่างที่นะ
เลย
มาเล่นสวนน้ำ
<laughs> เลย เลย
มาแต่กรุงเทพแล้วก็มาแวะลิ้นสนาม
มา โอ้มาแต่กรุงเทพเลยสิมาแวะดินสวนน้ำ
อยู่บ้านใด
อยู่ กลางภาษี
กลางบุษี
มาแต่กรุงเทพแล้วก็
สิมาดินสวนน้ำนี่
ย่างมาแต่บ้านพุ่นนะ
ว่าลงรถอยู่ใกล้
มา โอ้
อ๋อก็นึกว่าสิไปทางไกลก็นึกว่าอย่างนี้นะ
<laughs> คิดว่าสิไปทางไกลแล้วบ่มีรถไปหนนะโดย
ก็เลยว่าถ้านั่นก็ไปส่ง
สิไปสิไปส่งหนนะโดยโดยขอบใจเด้อ
เพิ่นมีงานบ่เพื่อนมีเสียงเพลงเพิ่น
มันมันเป็นสวนลิ้นของเขา
โอ้โดย
เพิ่นเปิดเพลงแต่เฮาบ่เคยเล่นหรอก
เขาก็เปิดแต่เป็นกับมือ
เคยแต่ผ่าน
โดย
อ๋อเพิ่นเปิดคุมื้อบ่
อันมาดิ่นสงกรานต์บ่ไอ้
ก็มันแม่นลิ้นสงกรานต์แต่พูด
บ่บ่แบบว่าอ้ายกลับมาบ้านนะมาดิ่นสงกรานต์บ่เลย
โอ้แม่นแม่นการมาลิ้นสงกรานต์
เลย
เห็นย่างมากก็นึกว่าสิไปทางไกลทางหยังที่นะก็เลยว่า
<laughs>
ลองถามเพิ่นดูว่า
ก็เลยว่าโอ้ยให้สาวทองลงไปถามมันก่อนนะ
แว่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 ลิ้นนะครับมีหมู่อยู่ในนี้
โอ
อ๋อนัดนั้ดกับหมู่ว่าซั่นเนาะ
เลย
นึกว่าสิไปทางไกลเห็นแบบว่าคือใส่
<laughs> คือแบบว่าพายกระเป๋ายางนักเลยนะเนาะ
กระเป๋าใส่หยังที่นะก็เลยแบบว่า
เลย
ก็เลยว่าเพิ่นแบบตกรถตกหยังบ่ที่นะก็เลยแบบว่า ไปส่งไปหยังที่นะ
<laughs> เลย
ก็มาเล่นกันนี่เนาะ
เลยเลยไปโอเคฉันน้อยเนาะ
อ๋อนี่บ่เป็นช่องบ่เตียงบ่
โดยช่องของบ่อเตียงเลย เลย
แล้วก็ได้อะไร
โดยโดยโดย
เลยเลย เนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเรามาดินสวนน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าเราเข้าใจผิดว่าเราสิ อันย่างไปทางไกลเนาะเฮาก็ว่าสิอาศัยส่วนเราขึ้นรถไปส่งเราเนาะเรามาดินสวนน้ำอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง สวนไปว่ามีสนาม อาบน้ำอาบในเนาะ ในกะสิกำลังมุ่งหน้าไป ลงสวรรค์เขตเด้อตอนนี้ไปกับสาวทองเนาะ ครับอ่าพอน้องบิวเป็นคนขับรถให้ <laughs> อันนี้ก็เป็นถุงยาข่อยเนาะอันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเลย พากันมาแต่หาหมอแล้วก็สิลงไปหาซื้อเครื่องอยู่สวรรค์เลยเนาะ สาวทองเพิ่นก็นั่งอยู่ข้างหลังเพิ่นแหละกินมะม่วงแต๊บแต๊บ
แล้วมาจากประเทศไทยบ่ได้สบายเอ้ย
อันแรกเจ้าคือบอกขอบือน้ำร้อนเลยเมื่อกี้นี่
ได้บ่
โอเคอ่ะ
เพิ่นเพิ่นนัดหมู่เพิ่นอยู่สวนน้ำเด้เพิ่นก็เลยว่า
โดย
เราก็ตื่นแล้วเมื่อกี้นี่เขาถามแล้วนะ
<laughs> ตื่นแล้วเนาะว่าสิบ่ตื่นลงไปแต่ว่าถามเรานะ
แม่น ถามว่า อันขอโทษอ้ายอ้ายไปไสวะอันเราว่าอ๋อมาเล่นสวนน้ำว่ะ
แล้วก็ว่ากันหัวกันแล้วบัด
อัน แม่นก็ได้ว่าอ๋อนึกว่าอ้ายแบบตกรถตกหยังก็ได้ว่าสิอาสาไปส่งว่าซั่น
เลยแต่แท้อันเราก็ลงจากเราเราลงจากรถหันเนาะเราก็เลยย่างมาสวนน้ำแบบว่ามีหมู่ล่อๆอยู่ดินสวนน้ำเลยเนาะ
เราก็เลยว่าอ๋อขอบใจหลายๆเราว่า แม่น แม่นแม่น
เพราะว่ามันม่วนได้หมองนี่ค่ะข่อยเคยมากันแต่
เพิ่นเปิดเพลงฮึมๆอยู่นะเมื่อกี้นี้
แม่นคนแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแปลกใหม่และงามได้เดี๋ยวนี้ค่ะคือว่ายินกินนี่ก็เห็นเบาเสียงคือว่ามื้อหับเอาลูกเมียมาเล่นสวนน้ำนี่ไปจัก
แต่ม่วน โดยข่อยยังบ่เคยเข้าจักเทื่อได้นะ
เลย มา คือคือเคยเข้าอยู่ตอนหลายคนตอนหนึ่งนะ
แม่น บ่ข่อยบ่เคยข่อยนะ
บ่เคยบ่
แม่น
เดี๋ยวสะรอจักมือจักไรก่อน
เคยเคยคิดว่าสิเอาน้องสาธิตมาเล่นแต่ว่าก็ยังบ่มีโอกาสได้มาจักเทื่อ
อืมม่วนได้จักมือเฮาจักมาเนาะ
ชวนน้องเตี้ยวะ
ชวนน้องเตี่ยมาปล่อยน้ำแล้ว
<laughs> ชวน ชวนน้องเตี้ยมาลงอ่างกับน้องสาธิตบ่เนาะ
<laughs> สิคักเนาะ
แม่น
ข่อยดิน้ำบ่ได้หรอกข่อยนะ
เปิดคือสีห้องกีกๆกันเนาะอันน้องวิวลี่
เลยสิถึงใจเพิ่นแหละมาดินกับมาเสียติดแบบเพิ่นยังแบบว่าติดกับผู้ชายอยู่นะ
แม่นแม่น
เราต้องมาหลายๆคนที่ว่าปีที่แล้วหันคนหนึ่งน่ะเศร้าพัน
น้อง อ่า
แต่ว่าปีนี้บ่ฮู้ว่าคนละเท่าไหร่
เคยเคยอยากเข้าแต่ว่าก็บ่มีโอกาสได้มาจักเทื่อเนาะ
เจ้าท้องบ่ถามแล้วแน่อ้ายมาคือมาคนเดียวเมียไปซ้ายเหรอ
คิดอยู่เมื่อกี้นี่ก็
<laughs>
คือจะถามอยู่
จะว่าเอ้ยข่อยมาคนเดียวข่อยยังโสดยังไม่มีเมียเอ้ยจัดการมาเลยสาวทอง อันยังคนที่จ้อยบ่สเปคของเจ้าอันเพิ่นว่า เพิ่นจ้อยสูงแม่นบ่แต่ว่าเราบ่ได้ขาวเพิ่นเห็นเนาะสเปคสาวทองเพิ่นทักมาว่าคนจ้อยสูงขาว
บ่ ไปบ่เป็นไปบ่เป็นแล้วได้ปะ
อนาคตของสาวทองเด้อ เดี๋ยวบ่เป็น
เจ้าเจ้าว่ารัดไปบ่เป็น
เออเว้าให้เว้าให้ก่อนเนาะ เอาเว้าคำว่าซะ
จักแล้ว
เอาเว้าคำก็ได้มันใกล้ ติดหยังติดตั้งหยังก็สะดวกสบายแล้วที่เจ้าติดเอติดหยังจะบ่ต้องเปลืองเงิน <laughs> ว่าแบบสบายสบายเลยนะ มัน ก็ตอนแรกสาวน้องมิวดี้มาแล้วหมดบ่ได้เอามาเนาะไปยังว่ามันยุ่งยาก ก็เลยมาสามคน เพิ่นอยู่กับแม่ตู้พ่อตู้เพิ่นคือเก่า ไปใส่บ่ให้ไปน้ำหรอกเพิ่นดื้ออยากได้แต่ของเด็ดอ่ะนะ ดีเนาะใจที่บ่อยากไปน้ำเนาะ
น้องสาธิตบ่บ่บ่อยากไปซะเลยนะ น้องสาธิต
ปกติอันป้าเพิ่นไปตลาดที่นี่คือบ่อยากไปน้ำ
สงสัยเพิ่นบ่ได้บอก
บ่เห็นเนาะ ปกติบ่เรือได้บ่
แม่น
ไปน้ำละ
สงสัยแบบว่าไปเล่นไปหยังไรป้าเพิ่นมาเลยสินะ
เลย
เพิ่นไปซื้อของอยู่ของกินแบบ หมักหุ่งหมักนาวอหย่างแบบไว้นะ
อืม แม่นเทื่อแบบหมู่คู่มาเยี่ยมมายามเอ้ยน้องมาดิ่นมาหยังเนาะแบบว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดกบไปกินให้หมู่กินนะนะ
เอาไว้แล้วแบบ แม่น แหละเป็นนัวแบบ โอ้ยแม่นแม่น
แม่นเฮาก็
เพราะว่าเห็นแล้วเว้าเมื่อวานนี่อยู่ว่าถ้าได้ไปตลาดเลยสิซื้อเป็นหมักหุ่งแบบว่าปลงปลาแดกมาไว้สินะ
พอดีละเจ้าก็ไปตำให้เรา ติดใจ
ตอนแรกข่อยก็ว่าสิไปแล้วบัดนี้แหละ
ซีมือซะบ่
ข่อยก็ว่าฮ้อนแดดแท้ว่าลุงบุญบ่พาไปบ่เพิ่นว่าเพิ่นอยากนอนแม่นเพิ่นอยากนอนข่อย้ก็ได้เออ
ไปตลาดนะบ่ โอ
ฉันข่อยไปน้ำสบายเด้อว่ะเราก็เลยว่า
ตอนแรกจะไปสิไปกับรถจักร
แม่นข่อยฮ้อนแดด
แรกต้องบุญพาไป
ข่อยฮ้อนแห้งแม่น
โอ้ แม่น
ข่อยก็ได้เปลี่ยนใจว่าข่อยบ่ไปเด้อมื้อนี้ฮ้อน มันก็เลย
จุดท้ายมาไปมาน้ำข่อยซะเนาะ <laughs>
แล้วเพิ่นมาเห็นเพิ่นอยู่กลางทางว่า
อันไปสามสี่คนได้มากินนี่เนาะสี่คนกับน้องเดือนใช้สุดอันนั้นบ่เปลี่ยนได้ได้สีเขียวๆเพิ่นนะชุดที่เจ้า
แม่นสี่คน โดย เพิ่นมักได้
มักบ่
มักเพิ่นมัก
ถ้ามาได้สีคือน้องบิวเพิ่นคือติดใจเลยเนาะ
โดย
ชุดที่เพิ่นอยากได้คือน้องบิวดี้
เพิ่นว่าอยากได้เสื้อคือน้องวิว
อันตอนมือขึ้นเฮือนชุดอันที่น้องบิวดี้ใส่เนาะ
แม่น มันผัดบ่มีเนาะนอกจากเป็นงานเป็นงานแบบว่า งานคือบุญที่สองที่เช้าสินะมี
แม่นอันนี้อันพอน้องบิวซื้อมาแต่ธาตุหลวง
มาแต่ธาตุหลวงเนาะ
ก็เลยโดยมันก็ได้มีเพราะว่าเพิ่นขายตามหน้าธาตุหน้าหยังได้เนาะ
เพราะว่าข่อยไปหาหากับบ่มี
เฮาหาประตูใส่น่ะบ่มีเนาะมื้อนะหาชุดเด็กน้อยแบบว่าเป็นสินแบบตัดแบบหยังนั้นบ่มี
เพราะว่าเพิ่นเห็นน้องวิวใส่มือขึ้นเฮือนน่ะบัดนี้เราเพิ่นให้อยากได้บัดนี้
อันยังนะแม่นเพิ่นให้ได้ชุดน้องบิวว่าว่าจะได้สิน
ให้อยากได้น้ำผ้าขวัญ
ให้พ่อก่อนบ่
สินน้ำผ้าขวัญเจ้าเด้
<laughs> จะเป็นจังไดขึ้นนอกก็บ่ได้ออกไปเบิ่งเลยเนาะก็ได้มา แต่ว่าหมดแมงเจาะอันกกล้วยบ่ได้ไปจักกล้วยเน่าบ่ได้บ่
แห้งมาแล้ว
กล้วยแห้ง เป็นกล้วยสาบแล้วจัก
เลย สาบสมซื่อ
เลย
ไปไปเบิ่งข้างหน้าพุ่นเนาะไป
โดย <laughs> พี่ยังอยากเบิ่งแถวท้องแม่นบ่ ตอนนี้ก็ฮอดเลยแล้วบ่หนองโปมบ่เลยได้เนาะ
เลยแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะสิไปหาซื้ออ่างน้ำให้น้องบิวดี้เพิ่นเมื่ออาบน้ำก่อน มาแต่ซื้ออ่างน้ำนั่นให้ดอก มาแต่ดินน้ำไม่แต่เป็นไข่ก็เป็นไข่บ่แห้งเนาะเป็นโทษย้อนแล้ว เพิ่นยังได้แต่โดนแล้วอ่างดินน้ำ อยู่สวรรค์กับเซโนมันสิ
มันน้ำเตยได้นี่เนาะ
เออแม่นฮอดบ้านนาเตยแล้วบ้านขายเกลือเนาะ แต่ไปผ่านมาทางนี้ก็อาจสิเห็นแหละ มีแต่เกลือตั้งอยู่แคมทางเต็มอยู่เนาะ โอ้ รถลากะ เสียยา โอเคตอนนี้ก็สิแวะเข้าห้องน้ำห้องในกันเนาะหรือว่าซื้อน้ำกินก่อนเนาะฮอดปั๊มปอตอทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบแวบตอนนี้ อุ้ยอุ้ย จักจัก กินฮอดลองบิวได้ตอนเห็นปลาใหญ่อยู่หมองนี้ได้ปลาใหญ่นี่มันบ่อยากเมื่อนะ
เห็นปลาบ่อยากมือ
เมียนใหญ่ดีได้ปลาอยู่นี่นะ ซื้อน้ำก่อน กินขนมถ้วยบ่ <laughs> ฮะ
เปิดรถคอย
ไป ตัวสียังเข้าห้องน้ำก่อนบ่
เข้าบ่เข้าเอาสิเข้าอยู่บ่
บ่ไปบ่เข้า
เบิ่งปลาใหญ่บ่
ไปใช่ปะ สะท้องบ่เคยเห็นปลาใหญ่สิให้สะท้องเบิ่งปลาใหญ่ก่อนพ่อแม่พี่น้อง
น้องยูรี่เพิ่นเพิ่นมักเด้เพิ่นต้องมาเบิ่งทางนี้
แม่น
อันระวังนี่
พูดพูดชวนนะชวนนะมันปลาใหญ่
ระวังนี่ก็เบิ่งธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เลยเนาะเฮากะสิประมาณนี้แหละเนาะทายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลี้ยงซ่องของบ่ซ่องซ่องของบ่เตียงทองเด้อ
น้องน้องยูรี่เพิ่นมากมากได้นี่ แม่น
เนาะ
บุกพ่อแม่พี่น้อง
ป้า พ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งเลย
ป้าป้าอยากได้มือเลี้ยงที่สะทอง
เนี่ย คิดถึงเนาะคิดถึงน้องวิวลี่
นี่อันนี้แหละที่ข่อยอุ้ม
น้องวิวลี่มากขนาดพ่อแม่พี่น้องเนาะ
คนโดย
ระวังเวลาระวังตอนนี้เนาะก็คือว่า สิเห็นหน้าจะท้องโปอยู่ที่ช่องเบาเตียงทอง
<laughs>
channel เนาะ
โดยเฮาก็มาทำหน้าที่แทนของบ่เตียงเนาะ
หรือว่าจะท้องหรือว่าทั้งเบาลี่ หรือว่าทีมงานทุกๆคนนั่นแหละเนาะที่แบบว่า
โดย
ก็คือแบบว่า ตอนนี้ก็คือทางเบาเตียงเพิ่นก็ เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะอยู่ระวังอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง
ยังเอาออกโดยเฮาก็เลย เฮาก็เลยแบบว่าเอาคลิปลงเรียงซ่องไปก่อนเนาะ
ก็ ขอพ่อแม่พี่น้องแม่นเพราะว่า อย่างนั้นเพิ่นห้องน่ะ
ย่านโฆษณาเพิ่นเพิ่นปิด
ยันโฆษณาแบบปิดเนาะเฮาก็แบบว่าสิได้มาถ่ายทำให้ทางช่องเบาเตียงแน่พ่อแม่พี่น้องก็เห็น
โดย เฮากะ โดย ให้แมงสาวทอง
ทุกๆช่องเนาะก็เป็นกำลังใจให้เฮาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเนาะ
โดย
พามาเบิ่งป่าพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เสือทองบ่เคยเห็นปลา
โอ้ยคิดฮอด คิดฮอดน้องยูรี่เด้
โตเท่าไรเด้นี่เนาะเพิ่นสิขายอยู่บ่เสือทอง
โอ้ก็อยากอุ้มเลยเนาะ
อุ้มไปว่า แล้วมากอดแล้วอ๋อ
นะ แบบ
สิแซ่บแต่เฮ้ย <laughs> อ่านกินของเพิ่น
บ่ข่อยบ่อยากข่อยข่อยแพงหั้นนะ
เอาแบบว่าอ๋อบ่ได้เพิ่นกินใบตองนะพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะอ๋อติด
อ๋อ
ขึ้นมาเบิ่งนี่นี่
ผักแค่นี้
โทรศัพท์ตกน้ำพอแห้งเนาะ
ข่อยว่าข่อย ข่อยว่าข่อยตื่นเต้นกว่าน้องวิวอีกได้เนี่ย
<laughs> เฮ้ยบ้านเฮาเพิ่นซื้อมาแต่ไสนี่อยากได้เด้
บ่ฮู้คือกันบ่ฮู้ว่าเพิ่นห้องปลาอย่างนี้นะ
ว่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยการเพิ่นห้องปลาหยังเนาะนี่เนาะ
ปลา ปลาอย่างนะเพิ่นห้องนี่นะ
คักเนาะ
ถ้าพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องฮู้กะเม่นให้สะทอง
<laughs> สะท้องอีกไรเมื่อเรียงเนาะ
อันนั้นเนาะ อยากได้
เห็ดบ่อนี่น้อยคือสาวพรมาแม็กนะสะท้อง
ฮะอ๋อเห็นนางบ่
เห็ดอันบ่อนะเห็ดบ่ออาบน้ำคืออันสาวพรก็บ่แม็ก
ถ้าสิมีเงินบ่สิมีเงินบ่
มาบ่มีกะหาเลย
เจ้าต้องมีดอก
<laughs> บ่มีกะหาบ่มากะกู้คือเพิ่นว่าและสะท้องเอ้ยอยากได้
งามเลย
คักเนาะโตบ่เงยเงยจักปีได้เพิ่นเลี้ยงนี่เนาะอุ้ยยังอุ้ยตายตกใส่หัวแล้ว
อุ้ย จักปีได้สิใหญ่ทำนี่เนาะสบาย
โดยเขาว่าปลาอันนี้น้อยเดืองๆที่มันขายนั่นบ่เนาะ
แม่นบอกมันสิใหญ่ได้ขนาดนี้เลยบอก
เขาว่าแม่นแหละ
บ่
โดย
มื้อนี้มาพบมาพ่อสาวทองกับสาวใบสองคนมื้อนี้
โดย
อยู่ที่ช่องบ่าวเตียงทอง channel คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ฮะอยู่สวรรค์เนาะ
อยู่สวรรณเขตแวะมาเข้าห้องน้ำข้างในแหละพ่อแม่พี่น้องก็
โดย โดย
ก็เลยแบบ เคยพาน้องวิวรี่มาเบิ่งป่าแล้วเพิ่นบ่อยากกลับ
อันนี้แล้วว่าที่ว่าบ่อยากเมื่อนะบ่แน่เนาะ
แม่ แม่บอนี่แหละ
<laughs>
ป้าเพิ่นกินนะ
คักอะไรเลยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่
โอ้ย
ป้าสะท้องชื่อแบบว่าอาหารมาปล่อยนะ
คือมางามแท้ อุ้ย
คักเนาะ
ต้องถ่ายถ่ายให้น้องวิวเบิ่งนี่นี่นะ โอ้เพิ่นกินใหญ่เลยอุ้ย
อุ้ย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 
โอ้จะจับดิ
โอ้หนังมันคือสีหยาบคักเนาะ เก็ดเพิ่นนะมันสิแบบ สีงามแท้ปลาทองละบ้านนี่
เฮ้ย ลังลังเทื่อมันสวบมือข่อยเห็นอะไร
อ้าวขอยก็สิถีบลงเลย
สวบหัวข่อยลงไปดิเห็นไรเนาะ
ก็สิตีถีบจะลงเลย
อ้า งามแท้นี่ ลอกได้นี่บ่ได้แม่นตื้นๆได้สบายเอ้ย
ก็ประมาณถ่วมหัวอยู่แล้วเนาะ
สวบหัวข่อยบ่เห็นนี่ บ่แม่นมันบ่เลิกได้นี่แค่น้ำมันใสเลย
มันมันแค่แบบว่าน้ำไหลมาร่วมกันหม่องนี่
แม่นแม่น
เนาะ
คือค่ายแบบว่าดูดจากขึ้นดูดขึ้นจากนี่แล้วก็ไหลลงที่เก่าหั่นนะ
เลยสะท้องเขาเราไปพูดว่าไปซื้อขนมกินปะ
ไป
ไปพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้กัน
พามาเบิ่งปลาแหละแล้วก็สิพาไปเบิ่งขนม
เลย
เบิ่งเบิ่งนะซื้อกินน้ำได้
ซื้อกินน้ำหันแหล้ว จกเด้อจกเด้อถงเจ้านะ
เจ้าเจ้าก็มีแต่ของเป้า
เออจ้ะ
มีของเป้าอันนี้ว่าหันนี้ว่า
เลยเลยเบิ่งกันมันว่ากล้วยไอ้ยังเอาว่ากล้วยแหละกล้วยทอดบ่หรือกล้วยแผ่นกล้วยแห้งบ่
กล้วย กล้วยแผ่น
อี ข้าวโขบก็มีแต่แซ่บอยู่ได้
กล้วยแผ่น
สิมีอยู่บ่กล้วยแผ่นนะบ่มีครับ
อุ้ย
อืมมีหยัง
ขนมบอ
เออหวด
อันนี้บอก อันนี้มันเป็นกล้วยแผ่นและกล้วยลูก
กล้วยดุบ่
กล้วยแผ่นตัวนี้โอ้
มีบ่ เออ
ถุงเท่าไรเนี่ยเลยสามพันกีบ
สามพันกีบ
โอ้สามพันกีบ หกพัน
จานมันยังดำๆนี่เอ้ย
ดำๆนี่มันทาร์ตไข่ช็อกโกแลตตัวนี้มันทาร์ตไข่
โอ
โอ้พัน้
โดย
เอาสี่ถุงเนาะสบาย
โดย อันนี้เป็นยังกล้วยดิบบ่เอ้ยกล้วยอบ
กล้วยตาก กล้วยดิบ
โอ้ยบอกผิดนะอบกล้วยอบเนาะ
เป็นเท่าไรเลย สิบสองพัน
นี่บ่ อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยจ่าย
จะจ่ายบ่โอเคสหายจะท้องใจาย
แมน มันมันหน่อยค่อยจ่าย
เด้อ
ห้องยาย
อันละลายละลายแล้วนั่งๆเป็นข่อยบ่
แมนแมน
เอ้ยบ่ได้เรื่องเลยเจ้าเลยเด้อ แล้วสิไปย่างบนกระเป๋าเนาะ
อันนี้แล้วบันไดเลือด
มีบ่
แมน
มาสิพามาเลาะเบิ่งอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยหมุนป่าหมุนดอนขอดไปแล้วไฟกระ ยังเกือบ เกือบยังเกือบทักบ่ ยังอันนี้หัวหนึ่งเข่าบ่นี่ อ๋อเพิ่นยิบให้แบบนี้เลย อันเท่าไรเด้นี่ ใช่เนาะสะทอง คักอยู่นะ เอาจากอันบ่เมื่อไว้หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำ มีผ่าปิดน้ำได้เฮ้ย หรือว่าหรือว่าผ่าปิดอีกต่างหากบ่
โอ้ เฮ้ยฝาปิดต่างหากดิ จะแพง
ลงมาลงจากหันได้ เอาบ่ เอาบ่หวน
โอเค โอ
ไม่ค่ะมันจะไปใส่หกสิบพันโบ
้
อันนี้อันนี้อันใหญ่ด้วยอันนี้นะ
ตะกร้าละว่าหกสิบ
เอาบ่ลองใหม่ว่ามือใบ้น้องเลือดข่อยขาดบ่เลยไปเชื่อว่านี่
โอ เป็นตะแพงเนาะหวดเนาะ เป็นตะแพง
อันน้อยกับอันใหญ่นะบ้านอันเท่าไหร่เนาะเอ้ย ฮะ
ร้อยเศร้า
ร้อยสามบาท
ร้อยเศร้าบาทกะห้า ห้าสิบหกสิบแม่นบ่เอ้ยหกสิบพันบ่ หกสิบพันติ๊บข้าวน้อยเห็นเด้เท่าใด ติ๊บลายนะ สี่สิบห้าโอ้
จริงป่ะ อันนี้ตัวแถมบ่รู้ว่าชื่อต่างหาก
คือต่างหาก อันนั้นอันนั้นต่างหากสามสิบห้า
เอาเอาเอาอันหนึ่งเนาะเอามาลองดู ไปตรงนี้
เป็นเป็นหนึ่งเข่ามันมันบริติดได้เนี่ยนะ ถ้ามีหอดกระเป๋า มีหอดอันนั้น เด้เจ้าบ่มักบ่กระเป๋านั่น
พออะไร
นั่น
มันบ่มีผู้กระตุ้นนะเนาะ
มีหอดผ้าถุงพุ่น
ฟังเนาะ
หกสิบพัน
เดี๋ยวก็ลงมาได้ไรเลย
เกือบเกือบนี่ก็สามสิบห้าพันนั่น อืม
แต่ว่าคือแบบเบาๆกระเป๋างามไม่กระทองเลย
แบบถือในบ้านนะงามงาม
กระเป๋าทักเนาะ
แต่แพงพอสมควรอยู่เนาะ
แม่ ข้าวนี่กระแพง
เออสาวทองยังบ่ได้
ซื้อน้ำบ่กินบ่น้ำหรือว่าบ่กิน
บ่บ่ ป้าเบิ่งในขันมี มีขันนะนะพร้อมได้ งามงามพ่อแม่พี่น้อง กระเป๋าแบบเป็นเพิ่นสานนะเนาะ
ห้าแสนห้า
แพงเนาะ โดยคือว่าอะไรเพิ่นเพิ่นเฮ็ดยากเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แปดแสนห้า
ป้า สบาย ปะพอแล้วอยู่เฮิงกะเบิดหลายได้ไปสิผู้
ไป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 
อันนั้นก็เป็นแต่งาม
เป็นยัง
มุตะไม้อยู่นะกระเป๋านะ
หิวมันบ่หิวเข้ามาคนเท้าอ่ะนะ
บุ้ยเขาหมากอย่างไรกระเป๋า
ต้อง ต้องตัวนี้เนาะ
อันนี้ตะกร้าอันนั้นตะกร้าใส่มาร์กอันนี้
ไปว่าเขาลงจากหานยังก็ใช้กับเขาวกับยังกันนั่นแหละ
ใส่ใส่ได้ใส่ได้แต่ว่า ปะ
อืม
พอแล้วอยู่หลายเสียงกันหลายได้เจ้านะ
แม่นอยู่แล้วเนาะแม่พี่น้อง
มาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยโอเคเนาะคลิปนี้เฮากะสิขอจบไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้กะมามาโผล่อยู่ช่องของบ่เตียงทอง
ก็ เจ็ด
channel เด้อเนาะจังใดก็มาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องของบ่เตียงทองนี่เด้อเนาะแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเนาะขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องในไลน์ที่สามารถติดตามรับชมเด้อเนาะมีสำคัญปรากฏข่าวโฆษณาของบ่เตียงทองและทีมงานทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องในไลน์สบายดี
อ่ะไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เฮากะ ไปพร้อมกันกับบรรยากาศธรรมชาติ ของปั๊มปตทบ่ โอเค ไปกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย